หลังจากเรานั้นได้รวบรวมดินแดนในทางตะวันออกไกลได้ทั้งหมดแล้ว แล้วเราก็ยังเป็นรัฐขุนศึกแรกที่เราสามารถรวบรวมดินแดนได้ก่อนใคร แต่ก็ยังมีสิ่งที่เราต้องทำอีกมากมาย ตัวอย่างเช่น ด้านการเมืองและการปกครอง ด้านอุตสาหกรรม ด้านการทหาร และอย่างสุดท้ายสุดคือด้านการทูต อย่างแรกคือการปรับลดงบประมาณทหารให้เป็นงบของพลเรือน เพราะตอนนี้ยังไม่มีสงคราม แล้วก็ปรับลดทหารประจำการด้วย เราต้องขยายระบบข้าราชการให้ครอบคลุมทั่วทั้งดินแดนที่เรานั้นได้มาใหม่ ต่อไปคือการดูแลพื้นที่ชนบทโดยการส่งเสริมอุปกรณ์การเกษตรใหม่ และสร้างความปลอดภัยในพื้นที่ชนบทให้ชาวนาได้ผลิตผลผลิตทางการเกษตรให้กับเมือง และกระจายไปในส่วนต่างๆของประเทศ การปลดปล่อยรัสเซียไม่ใช่แค่รายชื่อเมืองเท่านั้น แต่มันคือประชาชนที่ได้เป็นอิสระจากพวกฟาสซิสต์และพวกขวาสุดโต่ง ดังนั้นนี่คือสิ่งสำคัญของเราที่จะปลดปล่อยประชาชนจากพวกทรราช เราจะทำให้ประชาชนที่เราปกครองมีความอยู่ดีกินดีให้ความปลอดภัยกับพวกเขาหนึ่งในมติสำคัญของสหภาพโซเวียตคือการก่อตั้งสาธารณรัฐปกครองตนเองสังคมนิยมโซเวียตซึ่งเป็นโอกาสให้ชนกลุ่มน้อยในสหภาพนั้นมีเสรีภาพในการปกครองตนเอง หลังจากนั้นเราก็สนับสนุนศิลปะเรานั้นมีเรื่องราวต่างๆให้เล่าขาน เราได้สนับสนุนศิลปินให้เอาเรื่องราวของเราไปเล่าขาน การวาดรูปโปสเตอร์หนังเพลงและจิตรกรรมฝาผนังให้ประชาชนของเรานั้นได้จรรโลงจิตใจ นอกจากการรวมแผ่นดินแม่ของเราที่จะใช้ปืนและระเบิดในสงคราม แต่ยังต้องใช้จิตใจของประชาชนด้วย เราต้องฟื้นความรักชาติในการรวมชาติให้เป็นหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นชายหญิงหรือเด็ก หลังจากผ่านไปสักพักก็มีการเลือกผู้นำคนใหม่ภายในคณะกรรมการสูงสุด มีการลงมติเห็นชอบให้ปลดยาโกต้าออกจากตำแหน่ง แล้วเลือกเซอร์เกย์ เบรโซนอฟขึ้นมาเป็นหัวหน้าคณะกรรมการคนใหม่ หลังจากการเปลี่ยนแปลงภายในคณะกรรมการสูงสุดชุดใหม่ แต่สิ่งที่ยาโกต้าได้ทำเอาไว้ในสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ ต้องได้รับการแก้ไข และต้องฟื้นฟูแนวทางสังคมนิยมแบบเลนินกลับมาใหม่อีกครั้ง นี่จะเป็นการปฏิรูปครั้งใหญ่ที่สุด และจะเปลี่ยนสหภาพโซเวียตไปตลอดกาล โดยอย่างแรกที่เราจะทำนั้นก็คือเราต้องกีดกันฝ่ายยาโกต้าและสมาชิกพรรคที่อยู่ฝ่ายเดียวกับยาโกต้าทำให้พวกเขามีอำนาจและบทบาทน้อยลง หลังจากนั้นก็ต้องแทนที่พวกกลุ่มโนแมนคาทูราเป็นกลุ่มชนชั้นสูงใน สังคมของเราเป็นกลุ่มที่สามารถหาผลประโยชน์ได้เสมอ แต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงการบริหารของเรา เราจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงข้าราชการระดับสูง และปลดออกจากตำแหน่งภายใต้การปกครองของยาโกต้าหน่วยข่าวกรองของเราก็เป็นแค่เครื่องมือในการสร้างฐานอำนาจให้กับตัวผู้ปกครองคนเก่า แต่เราจะลดอำนาจที่ล้นเกินของหน่วยข่าวกรอง ให้หน่วยข่าวกรองของเรากลับมาทำหน้าที่เป็นหน่วยข่าวกรองของเราอีกครั้ง เราต้องมาดูว่านักโทษที่อยู่ในค่ายกักกันหรือกูลากว่าในช่วงเวลาที่ยาโกต้านั้นปกครองประเทศเราได้จำคุกนักโทษไปแล้วกี่คน เราต้องตรวจสอบนักโทษก่อนปล่อย การปล่อยตัวนักโทษนอกจากได้บุคคลที่มีความสามารถแล้ว เรายังได้ความจงรักภักดีจากพวกเขาในฐานะเป็นผู้ปลดปล่อยภายหลังเรามีสมาชิกที่มีความสามารถจำนวนมากแต่สมาชิกพรรคบางส่วนก็ยังคงเป็นกังวลว่าเราจะเป็นเหมือนยาโกตาเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเกิดขึ้น เราได้สร้างระบบประชาธิปไตยแบบรวมศูนย์ด้วยระบบใหม่นี้เราจะให้สมาชิกพรรคที่ทำงานให้กับรัฐบาลอย่างน้อย สี่ ปีสามารถลงคะแนนเสียงในเรื่องต่างๆได้ และลงสมัครรับเลือกตั้งได้ หลังจากเราได้กำจัดพวกยาโกต้าแล้ว ความสัมพันธ์เรากับกองทัพก็เริ่มเย็นชาลง โดยเหตุนี้เราต้องฟื้นฟูความสัมพันธ์อันดีกับกองทัพโดยการเพิ่มงบประมาณ การฝึก การปรับปรุงกองทัพให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อรองรับความขัดแย้งในรูปแบบใหม่และการรวมชาติของเรา หลังจากการแก้ปัญหาทางการเมืองเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเรามาดูว่าภูมิภาคของเรานั้นเป็นอย่างไรบ้าง เราก็จะเห็นได้ว่าศัตรูที่เราจะต้องจัดการนั้นหน้าตาเป็นอย่างไร เราจะพัฒนาอุตสาหกรรมพร้อมๆกับการทูตโดยเราจะฟื้นฟูการวางแผนเศรษฐกิจส่วนกลางโดยแผนพัฒนาหลักๆจะมีเมืองเกษตรอุตสาหกรรม โดยเราพัฒนาเมืองโดยการสร้างและซ่อมรถไฟทรานไซบีเรียนเพื่อเชื่อมเมืองเชื่อมโรงงาน หลังจากเรานั้นได้พัฒนาสิ่งต่างๆแล้ว การทูตของเราก็ต้องดูว่าเราสามารถหาเพื่อนใหม่ หาคู่ค้าใหม่ได้ที่ไหนได้บ้าง โดยอย่างแรกของเราคือการได้รับการยอมรับเป็นประเทศก่อน โดยเราต้องตัดสินใจว่าเราจะเปิดการทูตกับใครระหว่างอเมริกาหรือญี่ปุ่น โดยดูสถานการณ์การเมืองทั้งสองประเทศแล้ว ญี่ปุ่นน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดี เพราะอเมริกาได้ประธานาธิบดีที่กำลังจะทำลายประเทศของตัวเอง เราเลยติดต่อกับญี่ปุ่นเรื่องการทูตและเศรษฐกิจกันระหว่างทั้งสองประเทศ ผ่านไปไม่นานญี่ปุ่นก็ตอบรับและยินดีที่จะให้มีทูตประจำกรุงโตเกียว โดยด้านเศรษฐกิจเราอนุญาตให้นักลงทุนชาวญี่ปุ่นมาลงทุนในเมืองชิตะเป็นเมืองเศรษฐกิจพิเศษ เรามีการส่งคนของเราไปฝึกดูงานที่แมนจูกัว และนำเข้าอุปกรณ์ใหม่จากประเทศญี่ปุ่น จะทำให้การพัฒนาของเรานั้นทำได้อย่างรวดเร็วและราบรื่น ภายหลังเราพัฒนาสิ่งต่างๆภายในประเทศแล้ว เราก็ได้เริ่มก่อตั้งคอมมินเทิร์นขึ้นอีกครั้งเพื่อสนับสนุนรัฐที่มีแนวคิดคอมมิวนิสต์ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการเมืองการทหาร และเราจะช่วยนักปฏิวัติทั่วโลกหลังจากเราได้เผชิญหน้ากับความท้าทายนับไม่ถ้วนได้เอาชนะความท้าทายเหล่านั้นเราได้นำสันติภาพและความเจริญกลับสู่ดินแดนของเราแต่ภารกิจของเรานั้นยังไม่สิ้นสุดเราต้องจัดการคนทรยศและขุนศึกทางตะวันตกที่พยายามรวมรัสเซียเราต้องปลดปล่อยชาวรัสเซียจากพวกขุนศึกนั้นทั้งหมดเวลาก็ได้มาถึงหนึ่งมกราคมหนึ่งเก้าหกเจ็ดความตึงเครียดกันระหว่างเรากับโนวาซีเบียกได้สูงขึ้นแต่เราก็ได้เตรียมการในการรบไว้หมดแล้วเราได้ส่งสายลับในการแทรกซึมภายในรัฐบาลโนวาซีเบียกหลังจากสายลับของเรานั้นได้แทรกซึมภายในรัฐบาลโนวาซีเบียกเราก็ได้รู้มาว่าภายในกองทัพโนวาซีเบียกส่วนใหญ่นั้นเป็นทหารรับจ้างทำให้ทหารของโนวาซีเบียกส่วนใหญ่นั้นมีความอ่อนแอและถ้าเงินที่จ้างทหารหมดลงหรือเรากำจัดทหารของโนวาซีเบียกได้มากพอทหารที่เหลือก็จะยอมจำนนและก็ยอมแพ้กับเราในที่สุดเราก็มีความมั่นใจในการรวมโนวาซีเบียกมาอยู่ในสหภาพของเราแล้ว
Когда мы были на войне, когда мы были на войне, то каждый думал о своей любимой или о жене. Там каждый думал о своей любимой или о жене. И я, конечно, думать мог, и я, конечно, думать мог, когда на трубочку глядел на голубой ее дымок, когда на трубочку глядел на голубой ее дымок. Как ты когда-то мне лгала, как ты когда-то мне лгала, что сердце девичье свое оно другому отдала, что сердце девичье свое оно другому отдала. Я только верной пули жду, я только верной пули жду, чтобы удалить печаль свою и чтоб мстить нашу врагу, чтобы удалить печаль свою и чтоб мстить нашу врагу.
Давай, давай, мужики!
Когда мы будем на войне, когда мы будем на войне, навстречу пулям полечу на вороном своем коне, навстречу пулям полечу на вороном своем коне. Когда мы были на войне, когда мы были на войне, то каждый думал о своей любимой или о жене, каждый думал о своей любимой или о жене. Горит в сердцах у нас любовь к земле родимой, идем мы в смертный бой за честь родной страны. Пылают города, охваченные дымом, гремит в синих лесах суровый бом войны. Артиллеристы ставят нам приказ, артиллеристы зовет отчизна нас. И сотен тысяч батарей за слезы наших матерей, за нашу родину огонь, огонь. Узнай, родная мать, узнай, жена, подруга, узнай, далекий отклик, вся моя семья, что бьет еще раз, стальная наша вьюга, что волю мы несем, родимые края. Артиллеристы ставят нам приказ, артиллеристы зовет отчизна нас. И сотен тысяч батарей за слезы наших матерей, за нашу родину огонь, огонь.
หลังจากเรานั้นรบกับโนวอซีเบียสมาระยะหนึ่ง สายลับของเราก็รายงานมาว่ากองทัพของโนวอซีเบียสเหลือแค่ ยี่สิบสี่ กองพล เราก็รู้ได้ว่าชัยชนะอยู่ในกำมือเรา
Честь нашего народа, мы радостный салют победный час дадим. Артиллеристы ставят нам приказ, артиллеристы зовет отчизна нас. И сотен тысяч батарей за слезы наших матерей, за нашу родину огонь, огонь.
Ой, полным-полна коробушка есть и ситцы, и парча. Пожалей, душа, зазнобушка молодецкого плеча. Выйди, выйди в рожь высокую, там до ночки погожу. А завижу черноокую, все товары разложу.
กองทัพของเราอยู่ห่างจาก เมืองหลวงของโนโวซีเบียก
Цены сам платил немалые, не торгуйся, не скупись.
ประมาณ สิบกิโลเมตรสงครามรวมชาติใกล้จบแล้ว
Подставляй-ка губы алые, ближе к милому садись. Вот и пала ночь туманная, ждет удалый молодец. Чу идет. Пришла желанная, продает товар купец. Катя бережно торгуется, все боится передать. Парень девицы целуется, просит цены набавлять.
หลังจากเราได้สู้รบกันอย่างยาวนาน
Тает только ночь глубокая, как паладине.
เราก็ได้ยึดเมืองหลวงของโนโวซีเบียกได้ เราได้จับตัวผู้นำและสงครามก็ได้สิ้นสุดลง เราได้รวบรวมดินแดนไซบีเรียกลางได้แล้ว แต่เราก็ยังเหลือขุนศึกทางตะวันตกที่กำลังสูบเลือดสูบเนื้อประชาชนชาวรัสเซียอยู่ เราต้องเตรียมการเพื่อปลดปล่อยชาวรัสเซียทั้งหมด สุดท้ายแล้วเราต้องกลับมาดูแลดินแดนที่ได้มาใหม่ แล้วต้องจัดการสิ่งต่างๆภายในของเรา เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการรบครั้งสุดท้าย ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบก็กดไลค์ กดซับ กดแชร์ให้เพื่อนๆดู และเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ